โอ้ยทำอาหารสักหน่อยนึงแล้วกัน เวฟสักหน่อยโอ้ยได้เตียดทีละชิ้นโอ้โหดูดิทุกคนไมโครเวฟเราโคตรกากเลยโอ้โหนึกว่ามันจะดีต้องซื้อเตาเผาดีกว่ามั้งเนี่ยเพราะว่าเตาเผามันอัตโนมัติอะทุกคนดูดิโอ้โหเอ้ยโอ้ช้าเหลือเกินเนี่ยกว่าจะได้แต่ละนิดแต่ละหน่อยเฮ้ยไอ้นั่งกินก่อนแล้วกันโอ้ยดูดิทุกคน คือแบบ ไม่เข้ากับบ้านเลยนะผมโอ้หงุดหงิดกับตรงนี้มากเลยมันไม่เข้ากับบ้านเราเลยเนี่ยโอ้โหเอ้ยทุบได้เลยไหมเนี่ย <laughs> ทุบทิ้งได้เลยไหมเนี่ยทุกคนเออเดี๋ยวรอของใหม่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมสั่งของใหม่ไปแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดีกว่าไหมว่าเขามาส่งหรือยังเพราะว่าตอนนี้ผมอยากได้ของใหม่มากๆเลยของเก่าผมทุบเลยแล้วกันโอ้ยมันกากเกินไปอ่ะมันไม่เข้ากับบ้านเราบ้านเราต้องหรูกว่านี้ต้องดีกว่านี้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทุบทีมันหายเลยเหรอเฮ้ ไม่นะทุกคนนี่เราทุบใหม่เลยเหรอเนี่ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะอะถึงมันจะหายไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องซื้อใหม่อยู่แล้วนี่โอเคโอ้ยอันนี้มันเป็นหินอ่อนนะครับทุกคนถ้าเราทุบแล้วมันก็จะหายไปนะครับทุกคนเสียดายนิดหน่อยนะเนี่ยโอเคทุกคนปะเดี๋ยวเราขับรถไปดูดีกว่าว่าเขามาส่งเราหรือยังนะครับทุกคนนะเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับอุตส่าห์โทรไปแบบโทรไปย้ำนักย้ำหนาว่าเอาหรูๆนะเนี่ย <laughs> เอ๊แมนแมนแมนนั่นแมนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้ายักษ์ทำอะไรของมันน่ะเฮ้ยทุกคน โอ้ดูดิทุกคนผมไม่เคยเห็นมันเล่นเกมเลยอ่ะมันกำลังเล่นเกมอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราไปขอมันเล่นด้วยดีกว่ามั้งอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเออผมอยากเล่นเกมอ่ะเดี๋ยวเราไปถามดูก่อนว่ามันทำอะไรอยู่นี่แมนแมนเออเฮ้เจ้ายักษ์ฮัลโหล
อะไร
เออเนี่ยแกทำอะไรอยู่เหรอ
แกมีตาแกไม่มองล่ะ ฉันเล่นเกมอยู่เนี่ย
อ๋อ เอาก็ฉันแค่ถามเฉยๆไงฉันอยากจะรู้ว่าแกเล่นเกมจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
แกก็ดูสิเนี่ย
เออเออฉันมีอะไรจะบอก
อะไรล่ะ
เออจริงๆแล้วฉันจะบอกว่าฉันจะขอเล่นด้วยแต่แกดุขนาดนี้ฉันไม่เล่นดีกว่านะ
ไม่ต้องเล่น ไปไหนก็ไปแกน่ะ
ดูดิทุกคนมันดุมากเลยแกแกจะขี้งกเกินไปแล้วแต่แก้วน้ำตรงเนี้ยมันหล่นตั้งหลายวันแล้วแกไม่เอาขึ้นสักทีเนี่ยฮะ
โอ้ย
มันรกหมู่บ้านเขาเนี่ยมันรกบ้าน
เลิกพูดได้ไหมฮะ
โอ้โอเคโอเค
ไปไหนก็ไปไป
โอ้ฉันไม่กวนแกแล้วก็ได้โอ้โหเล่นไปเลยไอ้ขี้งกไปตายเถอะทุกคนถ้าเราขอมาเล่นดีๆอ่ะมันไม่มีทางให้เราเล่นหรอกทุกคนนะโอ้ยอ่าเราไปทำอย่างอื่นแล้วกันทุกคนนะไม่ต้องไปกวนมันให้มันออกไปจากตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยไปแอบเล่นก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> เราเป็นคนจิ๋วผู้เล่นเกมเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วทุกคนนี่โอเคมาดูซิว่ามันมาหรือยังนะดูหน่อยดิเออโอ้โห ไม่มีเลยหรอเอ้ยเหมือนรู้สึกว่าเขาบอกว่าจะมาส่งวันนี้นี่นี่มันก็ตอนเย็นแล้วนะมันทำไมไม่มาส่งสักทีหรือว่าเขาจะเบี้ยวนัดเราหรอเกินไปไหมเนี่ยแค่นี้ก็เบี้ยวนัดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอ้ยเห็นร้านขายถูกนิดหน่อยก็เลยรีบสั่งไม่คิดว่าจะเบี้ยวนัดเนี่ยทุกคนดูดิโอ้โหน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเนี่ยผมว่านะเออเราสั่งไปต้องนานแล้วไม่มาส่งสักทีผมคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีนะยังไม่โอนเงินไปเดี๋ยวโอเคทุกคนไปเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าผมว่านะเราต้องไปซื้อเองดีกว่ามั้งที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเออขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ถังน้ำมันไปให้ครบพร้อมดีกว่าแล้วก็ไปเอาตังค์สักหน่อยหนึ่งละกันทุกคนผมว่าเราต้องไปซื้อเองละจะใช้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์มันก็ซื้อของกากมาให้เราเออเราต้องไปเองนั่นแหละทุกคนนะโอ้โห ยนี่แหละตนเป็นที่พึ่งของตัวเองทุกคนเออเราทำด้วยตัวเองทุกอย่างเฮ้ยเซ็งจริงๆเลยทุกคนนะโอเควันนี้เจ้าฟูแกจะไปกับฉันไหมเออผมว่าไม่ต้องเอามันไปดีกว่าภาระ <laughs> มันอยู่ไกลนะครับทุกคนเอาไปสักประมาณสามกองแล้วกันทุกคนนะแล้วก็เอาน้ำมันไปสักประมาณหนึ่งถังแล้วกันเผื่อไปไม่ถึงนะครับทุกคนไปกันเลยทุกคนแย่แมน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 เนี่ยการที่มีรถแรงนี่มันดีอย่างนี้นี่เองทุกคนอ่าโอ้โหเจ้ายักษ์กำลังเล่นอย่างเมามันเลยทุกคนดูดิเออเฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้แล้วกันทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกวนเจ้ายักษ์ดีกว่านะครับทุกคนนะไปกวนไปเล่นเกมฮ่าฮ่าเฮ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์
โอ้ยอะไร
เนี่ยฉันมีอะไรจะบอกฉันจะเข้าไปในเมืองแกเอาอะไรหรือเปล่า
ไม่ฉันไม่เอาอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยแกอยากได้อะไรหรือเปล่าฉันซื้อให้ฟรีเลยนะเจ้ายักษ์
ไม่ ฉันไม่อยากได้อะไร
เฮ้ยเนี่ยฉันจะไปซื้อแบบไปร้านเนี่ยไปร้านซื้อขนมซื้ออะไรด้วยไปไหมเอาอะไรหรือเปล่า
ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเซเว่นน่ะแกจะเอาน้ำอะไรหรือเปล่า
โอ้ยหยุดพูดได้ไหมฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยกวนนิดๆหน่อยๆทำเป็นแบบโวยวายนะแกเนี่ย <laughs> แอบดีใจจริงเลยที่ได้กวนเจ้ายักษ์ทุกคนแน่ถ้ามันตายในเกมได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคนนะเพราะว่าถ้ามันตายปุ๊บมันต้องลุกแน่ๆเลยมันต้องเสียอารมณ์โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะค่ำไปมากกว่านี้นะครับทุกคนนะแหมนั้นแหม นี่อันนี้คือประตูของเราเว้ยทุกคนตรงเนี้ยเอออันนี้คือประตูของเจ้ายักษ์นะครับทุกคนโอเคเนี่ยมีแยกกันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเปิดประตูเลยแล้วก็ไปกันเลยทุกคนแหมนั้นแหมเอ้ยเดี๋ยวเออนี่ใครอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 จอดรถดีๆก่อนทุกคนวนรถก่อนวนรถก่อนนี่วนรถไปจอดหน้าร้านดีๆทุกคนโอเคเอออันนี้ใครอ่ะอันนี้คือใครอ่ะพ่อค้าคนยักษ์เถื่อนเหรอเฮ้ยแล้วมาขายอะไรอยู่หน้าบ้านเจ้ายักษ์วะเนี่ยแล้วเจ้ายักษ์ไม่ไม่ด่าเหรอแล้วแบบดูดิทุกคนเขาเป็นตัวใหญ่ด้วยเขาเป็นคนยักษ์งั้นเหรอทุกคนว้าวมีคนยักษ์อยู่หน้าบ้านเราด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าไหมเออสวัสดีครับเออเป็นพ่อค้าเหรอครับขายอะไรบ้างเหรอโอ้สวัสดีคุณตัวจิ๋วฉันเป็นพ่อค้าเถื่อนนะไม่ค่อยได้จ่ายภาษีก็เลยเป็นพ่อค้าเถื่อนนะนะตอนนี้ฉันก็มาขายของทั่วไปนั่นแหละนายอยากได้อะไรหรือเปล่ากดดูที่ร้านฉันได้เลยนะเออได้เหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันว่าลุงขายอะไรบ้างนะเออทุกคนเขาขายปลาด้วยว่ะแล้วก็ดูดิอุ้ยมีตู้เสื้อผ้าด้วยขายเสื้อผ้าด้วยเหรอว้าวแล้วก็อุ้ยมีตะกร้าให้เราแบบไปหยิบของเลยทุกคนโคตรดีอุ้ยดูดิมี lobster ด้วยทุกคนว้าวเออแล้วก็อุ้ยอันนี้คือปลาอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้ทุกคนปลาอะไรตัวยาวๆก็ไม่รู้ทุกคนเออแล้วของที่อยู่ข้างหน้านี่ขายใช่ไหมครับโอ้ไม่ขายหรอกนะอันนั้นตั้งโชว์เฉยๆต้องดูของในตัวฉันนี่อันนั้นตั้งโชว์ให้มันดูเป็นแบบเป็นพ่อค้ายังไงล่ะอ๋อโอ้ทุกคน เขาไม่ได้ขายปลาว่ะทุกคนโอ้เสียใจว่ะโอ้ให้ตายเถอะโอเคโอเคดูหน่อยดิขายอะไรอ่ะอุ้ยดูดิเขามีเตียงด้วยทุกคนมีเก้าอี้ที่นั่งด้วยแล้วก็มีโต๊ะอุ้ยอีเราเราอยากได้พอดีเลยทุกคนนี่ไงโต๊ะนั่งแล้วก็เนี่ยเออว่าเอาไหนดีอ่ะอันนี้มันมีแบบเป็นโต๊ะนั่งบาร์ว่ะทุกคนจะถือว่าดีนะแล้วก็เฮ้ยนี่อะไรอ่ะไส้กรอกเหรอเฮ้มียันไส้กรอกขายด้วยเหรอโคตรดีแล้วก็เนี่ยมีเครื่องปั่นด้วยแต่เครื่องปั่นโคตรแพงเลยทุกคนหกสิบสี่มรกตเลยเหรอยังแพงเลยแล้วก็นี่อะไรเนี่ยที่เป่าเหรอทุกคนแล้วก็ลูกดอกเหรอมาขายอะไรตรงนี้วะเนี่ยที่เป่ากับลูกดอกทุกคนเอออะไรของเขาวะเนี่ยขายอะไรแปลกๆแล้วก็มีเปมีร่มแล้วก็มีแหวนแต่งงานด้วยเหรอแค่ขายยันแหวนแต่งงานเลยเหรอเนี่ยลุงลุงขายยันแหวนแต่งงานเลยเหรอโอ้ ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนแต่งงานกันบ่อยนะฉันก็เลยเอามาขายบ้างเผื่อจะได้กำไรมหาศาลเออแต่แต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีคนแต่งงานหรอกครับมันมีแค่ผมกับเจ้ายักษ์อยู่ในบ้านเนี่ยเออเป็นศัตรูคู่แค้นกันด้วยมันไม่มีใครแต่งงานหรอกครับเอากลับบ้านไปได้เลยนะลุงนะแถวนี้ไม่มีคนซื้อหรอกครับผมโอ้ยงั้นเหรอเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอคนอื่นมาซื้อก็ได้โอเคลุงเดี๋ยวผมจะซื้อโต๊ะกับเก้าอี้ลุงแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังขาดโต๊ะกับเก้าอี้เดี๋ยวซื้อประมาณนี้สองอันแล้วก็เอาไหนดีทุกคนมันมีสองแบบว่าเออเอานี้แล้วกันทุกคนนะเพราะว่าเราจะได้นั่งสบายแล้วก็อันนี้เอาไปสักอันหนึ่งแล้วกันอันนี้แล้วก็เอ้ยผมว่าเอางี้กันเอางี้แล้วกันนี่โอเคเราซื้อแค่นี้แล้วกันทุกคนนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคืออันเนี้ยพี่จะเอาไปนั่งแบบนั่งชิวๆคนเดียวอันนี้ก็จะเอานั่งแบบนั่งหน้าทีวีดีไหมเรายังไม่มีทีวีเลยนี่หว่าจะว่าไปเออว่ะเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยซื้อทีวีแล้วกันซื้อนี้ไปไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นตัวนั่งกินข้าวแล้วกันทุกคนเนาะโอเคแล้วก็อยากได้อันนี้ทุกคน เออเนี่ยแต่เรามีแค่สามสิบสองมรกตอะถ้าเราซื้ออันนี้มันก็จะไม่ได้ลูกดอกนะสิเออถ้าเราไปเอาเงินที่บ้านก็เสียดายเงินอะเป็นแค่ของเล่นนะทุกคนแต่ก็อยากเล่นน่ะทำไงดีวะเออเราทำไงดีทุกคนคืออยากเล่นเว้ยแต่เราไม่อยากเสียเงินต้องทำไงดีวะเออเอ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้วเอางี้ละกันนะครับทุกคนผมคิดว่าเรารู้วิธีที่จะไม่ต้องออกเงินแล้วเว้ยทุกคนคือเราก็เอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้ายักษ์ให้เจ้ายักษ์มาซื้อไงเออแล้วเราก็ขอมันเล่นแค่นั้นเองเออไม่ต้องเสียเงินเองแล้วก็แถมได้เล่นด้วยถ้ามันไม่ดีแล้วก็ไว้ไว้เจ้ายักษ์ไงเออว่ะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปฟ้องเจ้ายักษ์ดีกว่าว่ามีพ่อค้ามาขายของหน้าบ้านนะครับทุกคนนะแล้วก็ให้เจ้ายักษ์มาซื้อของตรงนี้นี่เป็นไรล่ะโอ้โหแผนของเราโคตรดีเราแม่งโคตรฉลาดเลยว่ะทุกคนนะโอ้โหเราเป็นเจ้าจิ๋วที่ฉลาดที่สุดในโลกแล้วทุกคนแต่ตอนเนี้ยเอาของพวกนี้ไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกันก็ไปจัดพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนแล้วกันแล้วก็ไปฟ้องเจ้ายักษ์ทุกคนเฮ้ยก่อนจะถึงบ้านทุกคนโอเคเดี๋ยวผมว่าจะเอาเดี๋ยวเราวางนี้ไปก่อนเลยแล้วกันทุกคนนะอันนี้ก็ วางเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเนี่ยโอเคได้ได้โอเค นึกว่าทุบแล้วจะหายไปเออมาตรงนี้แล้วก็อันนี้วางตรงนี้นี่ไงโอเคเราก็เอาไว้กินคนเดียวได้นะครับทุกคนก็ถึงมันจะไม่กว้างมากแต่มันก็โอเคนะทุกคนนะแล้วก็เออผมคิดว่าโอเคเอางี้ละกันนี่แล้วก็อ่ะวางอย่างนี้ไปเลยละกันนี่โอเคเราก็จะได้กินแบบเยอะๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเอาเงินเพิ่มมาก่อนแล้วกันแล้วก็เอาไปซื้อเพิ่มนะครับซื้อโต๊ะอันนี้นะครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้บ้านเราก็จะสมบูรณ์แบบนะครับเหลือแค่ทีวีทีวีนี่เอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ทุกคนผมน่าจะต้องเอาวางไว้ตรงนี้ทีวีเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชวนเจ้ายักษ์ไปซื้อของดีกว่านะครับทุกคนนะเราจะใช้เงินเจ้ายักษ์ไว้ในการซื้อทุกคน <laughs> เพราะว่าผมไม่อยากเสียเงินซื้อของเล่นนะเพราะว่ามันแพงอ่ะแพงไม่พอแถมเราต้องทำงานอีกหลายวันเลยทุกคนแล้วมรกตเรายิ่งมีน้อยๆถ้าหมดบ้านนี้เราไม่เหลือแล้วนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวฟ้องเจ้ายักษ์ดีกว่าเฮ้ยไปเอาเจ้ายักษ์มันหายไปไหนของมันวะเนี่ยเอ้ามันหายไปไหนอ่ะไอ้เจ้ายักษ์มันไปไหนของมันน่ะมันไปเล่นแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเอ้ยนึกว่ามันจะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้เราจะได้ให้มันลุกหน่อยโอเคแต่ตอนนี้มันก็ลุกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นวันหลังก็ได้เจ้ายักษ์มันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเราเจอละเอ้ยโอเคเบรกแล้วก็เฮ้ยเจ้ายักษ์
อะไร
แกไม่เล่นเกมแล้วเหรอ
โอ้ย มันโคตรน่าเบื่อเลยฉันตายตลอดเลย
โอ้โหเอ้ยโอ้โห
โอ้
แล้วแกทำอะไรต่อเนี่ย
ฉันก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันมายืนหน้า
เออดีดิฉันมีอะไรจะบอกไว้เจ้ายักษ์
อะไร
คือมันมีพ่อค้ายักษ์อ่ะคนนึงเขามาขายของอ่ะน่าสนใจมากเลยเว้ยมันมีของเล่นที่น่าสนใจมากมันเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะที่เป่าแล้วก็มันจะมีลูกดอกอัญญาพิษอ่ะแต่เป็นลูกดอกอัญญาพิษของเล่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออใช่แกอยากลองไหมล่ะ
โอ้ย น่าสนใจแฮะ
ลองไหมลองไหมเออใช่ใช่ไปไปไป
เออ
เออเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเราเนี่ยข้างหน้าบ้านเราเลย
โอเค โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรอะไร
ฉันไปเอาตังค์ก่อน
เออไปเอาตังค์ไปไปไปเดี๋ยวฉันไปรอนะ
โอเค
แหมมาถึงแล้วดีทุกคนโอเคจอดตรงนี้เลยละกันเดี๋ยวเจ้ายักษ์มันเหยียบรถเรา
โอเค โอเค ฉันมาละ
โอเคเอ้าเฮ้ยแกไวยังวะเนี่ยโอ้โหแสดงว่าแกซ่อนเงินไว้ตรงไหนเนี่ยบอกฉันหน่อยดิ
ไม่บอกหรอก เดี๋ยวแกก็ไปขโมยอีก
โอ้โหเอ้ย
ฉันรำคาญแก
เออเดี๋ยวแล้วแกลองกดที่พ่อค้านะมันจะมีไอ้ที่เป่ากับลูกดอกอ่ะแกซื้อมาลองดูดิ
เออ แล้วมันอันละเท่าไหร่อ่ะ
เอออันสามสิบสองแล้วก็อันละแปดอ่ะลองซื้อดู
อ๋อ
ใช่จะเห็นป่ะเห็นป่ะ
สองอันนี้เหรอ
ใช่ใช่มันอาจจะสนุกมากๆก็ได้ถ้าแกซื้อไปอ่ะ
โอเค โอเคโอเค
โอเคโอเคเราไปซื้อดู
โอเค ฉันได้มาแล้ว
นี่นี่นี่เอามาลองยิงใส่วัวตรงนี้ดูนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นวัวตรงนั้นไหมเนี่ยนี่มันกองอยู่เนี่ยโอ้โห
เอ อ เออยิงไง โอ้อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยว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 ลองยิงใหม่ดิ
ฮะ เออนี่ไง เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ลองยิงใส่พื้นดิยิงใส่พื้นยิงใส่พื้น
นี่ไง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ทุกคนดูลูกดอกดิ ยิงใส่พื้นนี่ยิงใส่พื้นเฉยๆอะ
นี่อ่ะ
โอ้โห
เนี่ย
ลูกดอกเบลอเลย โอ้แกยิงใส่วัววัวมันก็ตายสิดูดิทุกคนดูดิมันยิงใส่วัวตายเลยโอ้โห
นี่แน่
เดี๋ยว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 เกินไปเกินไป
เราต้องยิงใส่แกด้วย
เกินไปเกินไปโอ้โหโคตรแรงทุกคนด้วยลูกดอกเบลเลอร์เลยเออเอางี้ละกันเดี๋ยวฉันฉันขอเล่นบ้างดิ
เฮ้ย แล้วทำไมแกไม่ซื้อเงอะ
เอาฉันก็อยากจะรู้ว่ามันดีหรือเปล่าฉันก็เลยแบบยังไม่ซื้อไงฉันขอเล่นบ้างดินะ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 ขอร้องแหละขอร้องแหละ
แกต้องจ่ายครึ่งราคาให้ฉัน
เอ้ยถ้ามันดีเดี๋ยวฉันจ่ายครึ่งราคาเลย
โอเค
โอเคไหนไหนเอามาโยนมาโยนมาโอเคเอาอยู่ไหนอะแล้วก็ลูกดอกด้วยเอาเหลือสองลูกดอกเองเหรอ
งั้นก็ได้ ไป ใช่
โอ้โหเดี๋ยวลองยิงใส่ดิปิ้วนี่ไงเฮ้ยวัวไม่ตายด้วยเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเนี่ยมันวิ่งปุ๊บละโอ้โหดูดิดูดิวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยนี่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 มาดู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 ใกล้มาดูใกล้
โอ้ โอเคโอเคโอเค
มาดูใกล้เอาแกหายไปไหนอะ
นี่ยังไงจะอยู่บนหัวแกเนี่ย
ปิ้ว เอา ไม่โดนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดึงมาดึงมาดึง
ทำอะไรของแกฮะ
มาดึงจะหาลูกดอกไม่เจอแกไปซื้อลูกดอกใหม่ให้หน่อยดินี่เอาใหม่เอาใหม่แกมาดูใกล้แกมาดูใกล้วัวเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย โอเคโอเคโอเค
นี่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 
แกทำอะไรอ่ะ
เออโอ้ไม่สนุกเลยโอ้ไปละเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
แกจะยิงฉันใช่ไหมฮะ
ฉันไม่ได้จะยิงแกโอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้วฉันจะตายแล้วโอ้ยฉันไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยแกจะยิงฉันเหรอเนี่ย
นี่นี่ นี่ แก แก ใช่จะยิงแก
ลูกดอกเบลเลอร์เดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็ตายสิไม่ยา
นี่ นี
ยาฉันขอ่ร้อง
แกแกจะลอบปงไปชนฉันเหรอฮะ
ทุกคนมันจะยิงเรา เฮ้ยทุกคน
แกจะปงไปชนฉันเหรอ
เดี๋ยวไอ้ลูกดอกนี่ทำไมยิงมันไม่ได้วะทุกคนโอ้โหผมอุตส่าห์หวังไว้เรื่องๆว่าจะยิงมันได้เนี่ยแล้วมันจะติดพิษอะ
ฮะแกอยู่ตรงไหน
อะไรฉันไม่บอกแกหรอก
ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยดูดิทุกคนลูกดอกอันเบลเลอร์เลยมันยิงใส่เราทีเดียวมันเราก็ตายแล้วเนี่ยโอ้โหแกจะโหดร้ายเกินไปแล้วไอ้เจ้ายักษ์แกออกไปไกลฉันเลยนะ
นี่ ออกมา
ทุกคน
แก
ทำไงดีวะเนี่ย
แกจะฆ่าฉันได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ฆ่าฉันแค่ทดสอบเล่นเฉยๆแกเนี่ยจะฆ่าฉันลูกดอกแกเบลเลอร์อะไรเนี่ยฉันจะยิงแกรู้สึกที่ไหนเล่า
เอ ออย่านะอย่านะ
อย่าอะไร
อีฉันจะยิงแกให้ไม่เหลือชิ้นดีเลย
ดีแล้วดีแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราซื้อดีก่อนแล้วกันทุกคนนะแล้วก็จะจะจะอะไร
เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยทำไรอ่ะ
อะไร
ถึงงานนะนะ
อย่าอย่ายิง
เฮ้ย
อย่ายิงฉันฉันแค่มาซื้อโต๊ะเฉย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปละโว้ยไปละโว้ยแหมนะแหมนะแหม
เฮ้ย ออกมา นี่แก
ทุกคนมันจะยิงเราอะทุกคน
นี่นะ
มันจะเอาลูกดอกยักษ์ยิงเรา
นี่นะ
ฉันก็ตายดิเจ้ายักษ์แกอย่าทำฉัน
เอาแกก็ต้องตายไงตายไปเลย
นี่ฉันอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไปไหนอะไปไหนอะ
นี่นี่นะ
ไปไหนอะ
นี่นะ
เนี่ยฉันหลบใต้ที่นอนเว้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่เป็นไงล่ะแกดูเว้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
นี่นะ นี่นะ
ทุกคนดูดิมันไล่แบบเป่าใส่เราใหญ่เลยเนี่ยผมงงมากเลยทำไมมันเราปาใส่มันไม่โดนนะเป่าใส่มันไม่โดนนะเอออย่างเซ็งเลยโอ้โหเอ้ยโอเคทุกคนผมว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราเอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะผมต้องหลบเจ้ายักษ์เนี่ยมันจะยิงลูกดอกใส่เราเนี่ยเราจะตายอยู่แล้วนะทุกคนดูดิโอ้โห ลูกดอกอันเบลเลอร์เลยทุกคนมันจะยิงแบบปักหัวเราเลยมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยโอ้โหโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วกันทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนหนีแล้วอู้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่
โอ้โหเฮ้ย